มาครับ กินข้าวนำกันครับ ทอดปลาทูเค็ม ทอดปลาส้ม ทอดปลาตะเพียน หมกปลาซิว แกงผักขี้เหล็กครับผม มาครับมา แซ่บๆ นำกัน แกงผักขี้เหล็ก ปลาทูเค็มครับ มาครับมา ปลาทูเค็มนัวๆ แล้วก็ปลาส้มครับอันนี้ เค็มๆ ส้มๆ ครับผม พอดีมีแมงทอดมานำครับนี่ มาครับมา ปลาส้มทอด ครับ แมงครับ แมงรวมครับ จีซอน จีจิ้งหรีด จีหยังก็ว่ากันไป รวมแมลง หมกปลาซิวจักหน่อยครับ ปลาซิวบ่อ้าวครับ <laughs> ปลาซิวบ่ใหญ่ ปลาตะเพียน ตะเพียนทอดครับ ทอดกรอบ